โอ จะเมือไหน
จะไปหาเพื่อนแถวนี้มาได้ โอ้ย
มันค่ำแล้ว เข้าบ้านเลยนะ ไม่ต้องเมือ โอจะไปไหน
จะไปเที่ยวดอย แรงๆก็จะกลับแล้ว
ฝนก็อ่อย มืดมาติกๆเนี่ย เดี๋ยวปักขวิดปักขวางในดอยทำไง มาเลย ไม่ต้องไป
มันไม่ปักขวิดปักขวางหรอก ไปดอยก็ไม่ได้ไป ฮาอยากเอาอีนี่ปักขวิดง่าว
โอ จะไปไหน
จะไปวิ่งกับเพื่อนแถวนี้ กำเดียวก็มาแล้วครับ
แจมแรมแจมแรมอีกแล้ว ขึ้นมาล้างขวดนมให้ลูกเลย ไม่ต้องไป
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ต้องไปไม่ต้องวิ่งไม่ต้องไปไหนสักทางแล้วโอ้
โอจะไปไหน
จะไปบ้านป้ารัตนา จะเอาเตี่ยวไปเย็บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปูดหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม มันก็ปูดอีกแล้วจะเอาเตี่ยวไปเย็บเดี๋ยวก็มา
โคปูดขนาดนั้นยังจะเย็บอยู่ ขึ้นบ้านเลย
<laughs> No, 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 no. ไม่ต้องไปไหนละขี่อยู่บ้านเนี่ยสบายใจ
เฮ้ย ง่า
เราก็อุตส่าห์ขี่รถประชดมัน มันก็ด่าว่าเราง่าว ถ้าผมฉลาดผมคงไม่เอามันเป็นเมีย
บ่นอะไร
อ๋อจะเอารถไปเก็บครับ ถ้าอยากเอาอีนี่ปักขวิดง่าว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  ดูจบแล้วก็แชร์แหละ